สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya_nst สอนสิทธิ์ B6527402 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่อง การเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ระดับความดัง โดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์ระดับความดังของเสียง และวัดโดยใช้เครื่องมือตรวจวัดระดับความดังของเสียงค่ะ หัวข้อในการนำเสนอนะคะ 1. ที่มาของปัญหา 2. วัตถุประสงค์และขอบเขตของการทำวิจัย 3. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 4. วิธีการวิจัย 5. ผลการวิจัยและประเมินผล 6. สรุปค่ะ ที่มาของปัญหานะคะ ระดับความดังของเสียงในเครื่องจักรของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพของพนักงาน และก่อให้เกิดความรำคาญต่อชุมชนค่ะ ดังนั้นการตรวจวัดความดังของเสียงของเครื่องจักรตามมาตรฐานเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยวิธีการตรวจวัดระดับเสียงตามมาตรฐานกฎหมาย ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานของคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศ ว่าด้วยเทคนิคไฟฟ้าหรือเทียบเท่า นอกจากนี้ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานราชการเป็นผู้ดำเนินการตรวจวัดค่ะ ซึ่งมีข้อจำกัดในการประเมินความเสี่ยงอันตรายจากการระดับความเสี่ยงความดังของเสียง ดังนั้นการศึกษานี้นะคะ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์ความดังของเสียงโดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์ระดับความดังของเสียงค่ะ วัตถุประสงค์และขอบเขตการทำวิจัยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ในการทำวิจัยหรือวิทยานิพนธ์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเปรียบเทียบระดับเสียงความดังของเสียงค่ะ โดยใช้เครื่องมือตรวจวัดระดับความดังของเสียง กับผลจากการวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์ระดับเสียงความดังค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ เราจะมาดูเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ในการตรวจวัดเสียงกันนะคะ 1. เครื่องวัดเสียง หรือว่า Sound Level Meter นะคะ เป็นเครื่องมือพื้นฐานในการวัดระดับเสียงค่ะ สามารถวัดระดับเสียงได้ตั้งแต่ 40 ถึง 140 เดซิเบล โดยทั่วไปนะคะ ผู้ผลิตจะผลิตเครื่องวัดเสียงที่สามารถวัดระดับเสียงได้ 3 ค่ายนะคะ Rating Network คือ A B และ C ช่วยที่ใช้กันอย่างกว้างขวางนะคะ คือ A ค่ะ เพราะเป็นข่ายตอบสนองต่อเสียงคล้ายคลึงกับหูคนมากที่สุดค่ะ หน่วยวัดของเสียงที่วัด A คือเดซิเบล A ค่ะ 2นะคะ เครื่องวัดเสียงกระทบหรือว่ากระแทก เสียงกระทบหรือกระแทกนะคะ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ แล้วหายไปเหมือนกับเสียงปืนค่ะ เช่น เสียงตอกเสาเข็ม เสียงวัดเสียงโดยทั่วไปอาจจะมีความไวไม่พอในการตอบสนองต่อเสียงกระแทก จึงควรใช้เครื่องวัดเสียงกระทบหรือกระแทกโดยเฉพาะค่ะ เครื่องวัดเสียงกระทบหรือกระแทกต้องมีคุณสมบัติสอดคล้องกับมาตรฐาน IEC 6167 หรือ IEC 60804 หรือเทียบเท่ากับ เช่น ANSI S 1.43 หรือดีกว่าค่ะ 3นะคะ เครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมหรือ noise dosimeter นะคะ เป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบให้สามารถบันทึกระดับเสียงทั้งหมดที่พนักงานได้รับ แล้วก็คำนวณค่าเฉลี่ยของระดับความดังตลอดเวลาที่ได้เครื่องวัดเครื่องนี้ในการทำงานนะคะ เครื่องวัดปริมาณเสียงสะสมต้องมีคุณลักษณะสอดคล้องกับมาตรฐาน IEC 61252 หรือเทียบเท่าเช่น ANSI S 1.2 หรือว่าดีกว่าค่ะ 4 ค่ะ เครื่องวิเคราะห์ความถี่ เนื่องจากเครื่องวัดระดับความดังของเสียงทั่วไปนะคะ ไม่สามารถบอกความดังเสียงในช่วงถี่ๆต่างๆได้ค่ะ แต่ว่าเครื่องวิเคราะห์ความถี่เนี่ยสามารถวัดความดังเสียงในความถี่ได้ แล้วนำผลการตรวจนะคะไปวัดประโยชน์ในการวางแผนการควบคุมของเสียง หรือ noise control ค่ะ เช่น การเลือกใช้วัสดุดูดซึมซับเสียง หรือการปิดกั้นทางผ่านของเสียงค่ะ และการเลือกปลั๊กอุดหูหรือที่ครอบหูที่เหมาะสมได้เป็นต้นค่ะ เครื่องวิเคราะห์ความถี่เสียงนะคะ ต้องมีคุณสมบัติและก็สอดคล้องกับมาตรฐาน IEC 6126 หรือเทียบเท่าเช่น ANSI S111 หรือว่าดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องวิเคราะห์ความถี่เสียง ต่อไปนะคะจะเป็นการวัดขนาดของการสั่นสะเทือนค่ะ เราจะมีอยู่ 3 ความถี่นะคะในการที่เราจะวัดหรือว่าหาความถี่นะคะ ก็จะมี 1 คือความถี่ต่ำ 2 ความถี่ปานกลาง และ 3 ความถี่สูงค่ะ ความถี่ต่ำนะคะ ในช่วงของความถี่ต่ำนะคะ จะอยู่ในช่วง 60,000 RPM แล้วก็ 10 เฮิรตซ์ค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะนิยมวัดการขจัดค่ะ กรณีการขจัดมีความมากความเสียหายเนี่ยก็จะเกิดจากความเค้นนะคะ ความถี่ปานกลางนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 600 ถึง 60,000 RPM หรือ 10 ถึง 1,000 เฮิรตซ์ค่ะ นิยมวัดความเร็วกรณีการขจัดมีค่าสูง ความเสียหายเกิดจากความล้าค่ะ ความถี่สูงนะคะ จะอยู่ในช่วงมากกว่า 60,000 RPM หรือมากกว่า 1,000 เฮิรตซ์ค่ะ นิยมวัดความเร่งกรณีในการขจัดมีค่ามาก ความเสียหายเกิดจากแรงที่ป้อนเข้าไปค่ะ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องมือวัดนะคะ เครื่องมือวัดนะคะ เป็นเครื่องมือที่ประกอบด้วยวงจรไฟฟ้า มีความบอบบาง ไม่ค่อยทนทานต่อการแรงกระแทกค่ะ ดังนั้นนะคะจะต้องระมัดระวังในการใช้งานไม่ให้ตกหล่นหรือกระแทกกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด การนำไปใช้ในภาคสนามนะคะ ต้องบรรจุเครื่องมือในกระเป๋าเครื่องมือระดับเสียงโดยเฉพาะเลยค่ะ หลังจากใช้งานแล้วนะคะ ควรเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งค่ะ ป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ หรือมีของเหลวไหลออกจาก หรือไหลจากแบตเตอรี่ทำให้วงจรไฟฟ้าภายในเสียหายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเก็บเครื่องมือวัดเสียงจะต้องไม่เก็บไว้ในที่อุณหภูมิสูงค่ะ และควรศึกษารายละเอียดของเครื่องมือวัดในเครื่องมือใช้เครื่องมือเพื่อให้ทราบข้อจำกัดในการใช้งานของเครื่องมือวัดให้ถูกต้องและระวังอุณหภูมิค่ะ ในการตรวจวัดเสียงนะคะ 1 อุปกรณ์ในการตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบความถูกต้องของเครื่องมือวัดค่ะ ซึ่งผู้ตรวจวัดนะคะต้องปฏิบัติตามวิธีการที่ระบุในเครื่องมือการใช้งานของบริษัทผู้ผลิตค่ะ แล้วก็ก่อนใช้งานทุกครั้ง อุปกรณ์การตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องมือวัดเสียงนะคะ ต้องมีคุณลักษณะและสอดคล้องกับมาตรฐาน IEC 60942 หรือเทียบเท่าแล้วก็ดีกว่าค่ะ 2 นะคะ ฟองน้ำกันลมค่ะ กระแสลมนะคะ มีผลทำให้ระดับเสียงเกิดจากความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่ะ ดังนั้นนะคะ ขณะตรวจวัดระดับเสียงในบริเวณที่มีลมพัด เช่น ใกล้กับพัดลม ต้องสวมฟองน้ำกันลมที่มีไมโครทุกครั้งค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาในการตรวจนะคะ ฟองน้ำนี้นะคะจะป้องกันการกระแสลม แล้วก็ยังมีสามารถป้องกันฝุ่น หรือละอองน้ำหรือสารเคมีอื่นนะคะ ที่ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อไมโครโฟนของเครื่องวัดของเสียงนี้ได้ค่ะ 3 นะคะจะเป็นขาตั้งค่ะ มีลักษณะเป็นแบบเดียวกับขาตั้งกล้องถ่ายรูปเลยค่ะสำหรับใช้ในกรณีเครื่องวัดเสียงที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะนำเครื่องวัดเสียงนะคะมาตั้งในขาตั้งกล้องนะคะ จะได้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าแต่ละจุดในการวัดระดับเสียงนะคะ จะใช้เวลานานนะคะ ในการวัดในแต่ละจุดค่ะ เราจึงต้องใช้ขาตั้งในการมาตั้งเครื่องวัดระดับเสียงไว้นะคะ การตรวจวัดเสียงนะคะ ตามประกาศกรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานเรื่องหลักเกณฑ์วิธีดำเนินการตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงานเกี่ยวกับระดับความร้อน แสงสว่าง หรือเสียงภายในสถานประกอบการกิจการระยะเวลา และประเภทกิจการที่ต้องดำเนินการได้กำหนดให้ ข้อ 3 ค่ะนายจ้างนะคะจะต้องจัดให้การตรวจแล้วก็วิเคราะห์สภาวะการทำงานเกี่ยวกับความร้อน แสงสว่าง หรือเสียงภายในสถานที่ประกอบการค่ะ ที่เป็นจริงของสภาพการทำงานอย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ กรณีที่มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์กระบวนการผลิต วิธีการทำงานหรือการดำเนินการต่างๆนะคะ อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับความร้อนแสงสว่าง หรือก็ดำเนินการใด ๆ ที่อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงระดับความร้อนแสงสว่างนะคะ ให้นายจ้างดำเนินการตรวจวัดค่ะ ข้อ 12 นะคะ ประเภทกิจการที่ต้องดำเนินการตรวจสอบระดับเสียงได้แก่ การระเบิด การย่อย การโม่ การบดหิน ผลิตน้ำตาลหรือทำให้บริสุทธิ์ การผลิตน้ำแข็ง การปั่น ทอโดยใช้เครื่องจักร การผลิตเครื่องเรือน ของใช้จากไม้ การผลิตเยื่อกระดาษหรือกระดาษ กิจการที่มีการปั๊มหรือเจียโลหะ กิจการที่มีแหล่งกำเนิดเสียงหรือสถานภาพการทำงานที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายเนื่องจากเสียงค่ะ นี่จะเป็นสูตรการคำนวณนะคะ ก็จะเท่ากับ D เท่ากับ C1 ส่วน T1 บวก C2 ส่วน T2 บวกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คูณด้วย 100 ค่ะ D นะคะจะเป็นปริมาณเสียงสะสมที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับมีหน่วยเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์โดสค่ะ CN นะคะก็คือระยะเวลาที่สัมผัสเสียงณพื้นที่ณ N หรือที่ระดับเสียง11ค่ะ TN ค่ะ คือระยะเวลาที่อนุญาตให้สัมผัสเสียงณพื้นที่ N หรือที่ระดับเสียง11นะคะ นี่ก็จะเป็น TWA 8 ชั่วโมงเท่ากับ 16.61 log D ส่วน 100 บวกกับ 90 ค่ะ โดยค่า TWA นะคะ 8 ชั่วโมงที่คำนวณได้เนี่ยค่ะ เป็นการแปลงปริมาณเสียงสะสมให้เป็นค่าเฉลี่ยระดับความดังของเสียงในเวลา 8 ชั่วโมงค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่า TWB 8 ชั่วโมงที่คำนวณได้นะคะ ต้องไม่เกิน 90 เดซิเบลค่ะ ถ้าหากไม่มีตารางนะคะ หรือไม่มีค่าในตารางนะคะ จะต้องใช้นำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณเพื่อหาระยะทางที่สามารถทำงานในพื้นที่ดังกล่าวได้ค่ะ จากสูตรนะคะ T ชั่วโมงเท่ากับ 8 ส่วน 2 ยกกำลัง L ลบ 9 หาร 5 ค่ะ 90 หาร 5 ค่ะ เมื่อ T ชั่วโมงหมายถึงเวลาการทำงานที่ยอมให้ได้รับเสียงต่อชั่วโมงนะคะ L หมายถึงระดับเสียง เดซิเบล A ตัดเศษทศนิยมออกนะคะ ถ้ามี หากไม่ต้องการคำนวณ สามารถใช้ผลจากตาราง A1 ที่ได้มีการคำนวณแจกแจงขยายเพิ่มเติมจากตารางที่ 6 ในกระทรวงที่กำหนดไว้ค่ะ นี่คือตารางค่าระดับเสียงนะคะ ที่ยอมให้ลูกจ้างได้รับตลอดเวลาในการทำงานในแต่ละวันนะคะ เช่นนะคะ ระดับเสียงเดซิเบล เวลาทำงานนะคะ 80 เวลาทำงานก็จะประมาณ 32 ชั่วโมงค่ะ 81 เวลาในการทำงานที่สัมผัสเสียงนะคะ 27.9 ชั่วโมง ระดับเสียง 82 เวลาในการที่สัมผัสเสียงนะคะ ก็จะ 24.3 ชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีในตารางนี้นะคะ เราต้องนำไปคำนวณจากสูตรนะคะ ที่ผ่านมาที่ได้นำเสนอไปค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีในตารางนี้นะคะ การควบคุมแล้วก็ป้องกันอันตรายจากเสียงนะคะ มี 3 ประการคือ 1. การควบคุมเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ซึ่งควรที่จะพิจารณาในอันดับแรกเลยค่ะ เช่น การออกแบบเครื่องจักร การเครื่องมือที่ทำให้การทำงานเงียบนะคะ 2 คือการควบคุมที่ทางผ่านค่ะ 3. การควบคุมเสียงที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ เป็นการควบคุมโดยให้ผู้ปฏิบัติงานสัมผัสเสียงดังให้น้อยที่สุดค่ะ โดยอาจหมุนเวียนคนทำงาน การจัดทำเป็นห้องควบคุม การทดสอบสมรรถภาพการได้ยิน การใช้ที่อุดหูหรือที่ครอบหู บางครั้งอาจจะต้องสวมใส่ที่อุดหูและที่ครอบหูพร้อมกันนะคะ หากปฏิบัติงานสัมผัสเสียงดังกล่าว 115 เดซิเบล A เนื่องจากการสวมใส่ที่อุดหูหรือที่ครอบหูอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ ผลการเปรียบเทียบระดับความดังเสียง โดยใช้เครื่องมือตรวจวัดระดับความดังเสียง กับผมที่จะวิเคราะห์นะคะ โดยใช้โปรแกรมวิเคราะห์ระดับความดัง พบว่าระดับความดังเสียงที่ได้จากทั้งสองวิธีนะคะ ไม่แตกต่างกัน โดยปัจจัยที่สำคัญที่มีผลต่อความดัง คือการสะท้อน การดูดซับ การหักเหของเสียง นอกจากนี้นะคะ ผลจากการศึกษายังชี้ให้เห็นว่าปัจจัยที่มีผลต่อการวัดระดับเสียง โดยใช้เครื่องมือวัดความดังเสียงนะคะ คืออิทธิพลร่วมระหว่างจุดตรวจวัดและความถี่ที่ใช้ในการวัดค่ะ ผลการศึกษานะคะ สรุปได้ว่าการใช้โปรแกรมวิเคราะห์ระดับความดังเสียง และการตรวจวัดโดยเครื่องมือระดับวัดความดังเสียงนะคะ มีค่าไม่แตกต่างกันนะคะ ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% โดยมีข้อเสนอแนะในการนำโปรแกรมวิเคราะห์ระดับความดังเสียงไปใช้ในการศึกษาต่อของการหาค่าการสะท้อนค่ะ การดูดซับ และก็หักเหของแสงของวัตถุ แต่ละประเภทใดแต่ละช่วงความถี่ก่อนจะกรอกข้อมูลลงในโปรแกรม เพื่อให้ผลการวิเคราะห์ที่ได้จากโปรแกรมนะคะมีความถูกต้องมากที่สุด